ถ้ำขมังเวชเสือสมิง เป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับผมที่ว่ากันว่านะครับมีประวัติที่ค่อนข้างที่จะหลากหลาย ถ้ำแห่งนี้ครับผมตั้งอยู่บริเวณบนยอดเขาแห่งหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับผมที่ว่ากันว่ามีเรื่องราวในเรื่องของอาถรรพ์ แล้วก็พลังงานบางอย่างที่ลึกลับ โดยเฉพาะเรื่องของเจ้าป่าเจ้าเขาผีป่าผีเขานี้นะครับผม สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นถ้ำเล็กๆครับผมที่ตั้งอยู่บริเวณบนยอดเขาหนึ่งครับ เป็นสถานที่ที่ถูกปิดแล้วก็ปล่อยทิ้งร้างมานานแล้วเดิมทีในครั้งอดีตนี้ว่ากันว่า มีประวัติความเป็นมาที่ค่อนข้างที่จะหลากหลาย เกี่ยวกับผู้มีวิชาอาคมครับผมและว่ากันว่านะครับเคยมีแม้กระทั่งนะครับผม พระสงฆ์นะครับที่เข้าไปเพื่อทำการนั่งสมาธิ แล้วปรากฏว่าต้องพบเจอกับหลายๆสิ่งครับผมที่สร้างความหวาดกลัวครับจนทำให้องค์ท่าน ไม่สามารถที่จะดำเนินภารกิจ ในการนั่งสมาธิได้ต่อครับผมแล้วจึงต้อง ออกจากจุดๆนั้น หลังจากนั้นครับผมก็มีผู้คนมากมายนะครับที่คล้ายๆกับเข้าไปลองของ นะครับลองเข้าไปทำการสำรวจครับแล้วก็นั่งสมาธิ ก็ต้องพบกับบริบทที่คล้ายๆกันครับผมแล้วเขาบอกกันว่าบางทีก็ได้ยินเหมือนกับ เสียง ของเสือเดินนะครับผมหรือบางทีก็เป็นเหมือนเสียงคำรามของเสือ แล้วพอเขามองไปปรากฏว่าไม่มีตัวตนครับบางคนเจอเหมือนกับ คล้ายกับเป็นผู้อาวุโสครับเป็นวิญญาณของ ชายชราที่มีเขาขาวๆนะครับผมแล้วก็นุ่งชุดที่ดูแบบผู้ทรงศีล ก็จึงทำให้เขาต้องหวาดกลัวครับแล้วก็ต้อง รีบหนีออกจากสถานที่แห่งนั้น ครั้งนี้นะครับโชคดีมากครับผมที่ผมได้มีโอกาสครับเข้าไปณสถานที่แห่งนั้นสถานที่จริง ผมจึงลองทำการลงพื้นที่ครับผมแล้วลองพิสูจน์ดูว่าที่เขาว่ากันว่านะครับผมสถานที่แห่งนี้นะครับมักจะมีอะไรหลายสิ่ง ที่ไร้ซึ่งตัวตนหรือพลังงานบางอย่างครับที่ว่ากันว่าแรงมากเราลองมาลุ้นกันดูครับผมว่า ผมนั้นจะสามารถ ข้ามผ่านวิกฤตแห่งค่ำคืนนั้นไปได้หรือไม่ครับ
หืม
เหมือนธงนะครับ มีเปยวนด้วยวะเฮ้ย อืม มีถ้วยอาหารครับผม มีแก้วน้ำครับ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณว่า อารมณ์ประมาณถวายนะครับทุกคน แป๊บนึงนะครับ ไอเทมผมแน่นครับทุกท่านไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้ พี่ เสียงอะไรวะ เสียงสัตว์ครับ เสียงสัตว์โอ้โห หืม แป๊บนึงนะครับทุกคน เฮ้ย หืม อย่าบอกนะเจ้าแม่จะเล่นกับผม เจ้าแม่ เจ้าแม่อุ้ยมีหมอนครับทุกคน หืม หืม อุ้ย ทุกทุกคนครับ เจอกับ เจอเศียรพระครับแป๊บนึงนะครับผม ขออนุญาตเอาไว้ดีๆก่อนนะครับผมอึ๊บ ผมขออนุญาตเอาไว้ดีๆก่อนนะครับผม อืม เช็คสภาพครับโอ้ แขนไม่มี อันนี้แขนไม่มีครับผม ฐานแตก โอ้ใช้ไม่ได้เลยครับทุกคนว่าจะเอากลับซะหน่อย เจ้าแม่ อุ้ย น่าจะเป็นพวกกิ่งไม้หล่นนะครับ ลมอาจจะแรงนะครับทุกคน ไม่เป็นไรครับเราต้องมีสติครับผม ผมเจอกับ กะโหลกครับ โอ้บันเริ่มเลยครับผม นี่ครับ สองหัวเลยครับผม คาดว่าน่าจะมีมากกว่านี้ด้วยนะครับ มีสบายครับ โอ้ของจริงด้วยครับผม นะ คาบยังอยู่เลยครับ โอ้เตียงพังหมดแล้วครับทุกคน มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ เนี่ยผมจะตามสันเขาไปเรื่อยๆนะครับผม นะ โอ้ อึ๊บ อึ๊บโอ้โห โอ้ เฮ้ย เหมือนเจอเศษจีวรครับ บนเขาครับทุกคน อืม อืม ทุกคนครับ ผมเจอเชิงเทียนครับผม หืม เสียงเหมือนสัตว์เลื้อยคลานครับ หืม ฮัลโหล อืม ฮัลโหล เสียงอะไรไม่รู้ดังมาจากแถวๆนั้นครับ อืม เศษผ้าครับ เท้าครับทุกคน มันคือเท้าเสือครับ ทุกๆคนครับ หรือผมจะมาถึงถ้ำสมิงแล้วครับผม ใช่ครับเหมือนเท้าเสือครับ เสียงคนหัวเราะครับทุกท่าน โอ้สูงมากเลยอ่ะ อยากขึ้นไปข้างบนมากเลยครับผม นะ แป๊บนึงนะครับผม ฮึบ หืม มีคนมาจุดธูปไว้ครับ มีเสือครับทุกคน ใคร เฮ้ยถ้ำครับ อู้ทุกทุกคน ผมถึงถ้ำแล้วครับผม ในที่สุดถึงแล้วครับ นะ แป๊บหนึ่งครับ หืม ชัดเจนครับทุกคน หืม เดี๋ยวไปดู โอ้โหแล้วใครไปตั้งตรงนั้นวะ หืม แป๊บนึงครับ เดี๋ยวขออินฟราเรดแป๊บนึงครับทุกคนแป๊บนึงนะ แป๊บนึงครับผมเอาไฟวางไว้นี่ก่อนนะ แป๊บนึงนะครับผม เสียงอะไรไม่รู้ด้านในถ้ำครับ จุดอีกดอกได้เลยครับพี่ นะ เหมือนกุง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 ครับอยู่ในถ้ำครับทุกคน หืม เฮ้ยเซ็นเซอร์ผมเซ็นเซอร์เหมือนผมเหมือนพยายามจะจับอะไรบางอย่างครับ แป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวลุ้นก่อน เซ็นเซอร์สีฟ้ามันจะเป็นตัวจับสิ่งที่ เคลื่อนไหวนะครับผม เหมือนมีอะไรบางอย่าง อุ้ย แป๊บนึงครับ ตรงนั้น อืม มีเสียงด้วยครับทุกคน ลึกลงไปในถ้ำครับ ลึกลงไปในถ้ำเหมือนมีอะไรบางอย่าง แต่ว่ามันยังจับไม่ได้ครับเพราะว่ามันอาจจะไกลไปครับโอ้แสดงว่าต้องลึกมากนะครับผม เดี๋ยวส่งเสือไปก่อนเลยดีกว่าครับ นะ อุ้ยแม่งลึกปิดเลยว่ะ ลึกมากครับเดี๋ยวเช็คเสือนิดนึง ขอคุยกับเสือแป๊บนึงก่อนครับทุกท่าน นะ แป๊บนึงนะครับผม เหมือนสองตำแหน่งครับทุกคนเพิ่งเห็น สองตำแหน่งครับตรงนี้ลมพัดไม่ถึงนะครับผม สังเกตจาก ขี้ธูปได้เลยครับ อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลยครับผม ผมขอไปคุยกับเสือนิดนึงครับผมนะ อุ้ย มีจีวรพันด้วยครับผม นะ ถ้ำนี้นะครับ ว่ากันว่านะครับผมในครั้งอดีตนะครับผมเคยมี นะครับผู้ทรงศีลนะครับผมหรือจอมขมังเวทนะครับอยู่ในถ้ำนี้ครับผมจริงๆอันนี้จริงๆครับผมนะแต่ผมไม่สามารถที่จะเปิดเผยชื่อท่านได้นะครับผมหลายต่อหลายรุ่นด้วยครับผมบางคนบอกว่าถ้ำนี้ด้านในนะครับผมเป็นเหมือนกับโพรงนะครับแล้วก็รังของงูจงอางนะครับผมบ้างก็ว่านะครับผมเป็นเหมือนกับ ถ้ำลับแลนะครับที่จะมีโพรงเล็กโพรงน้อยนะครับผมมุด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 ซอกนู้นซอกนี้แล้วก็ไปโผล่โถงใหญ่นะครับผมแต่ว่ามันต้องผ่านพวกผ่านงูครับผ่านงูจงอางนะครับผมนะงูจงอางว่ากันว่ามีอยู่จริงๆแล้วก็รังมันอยู่ในนี้อะไรต่อมีอะไรอีกหลายอย่างครับผมนะแล้วก็เรื่องพวก ขมังเวทนะครับผมนะแล้วก็คาถาอาคมอะไรอีกหลายสิ่งเลยครับผม พี่เสือ พี่เสือเฝ้าถ้ำมานานหรือยังครับ ถ้ายังไง ผมขออนุญาตลงไปหน่อยนะครับผม ดูต้นทางให้ผมด้วยนะพี่เสือ โอเคนะ โอเคครับ อาจจะต้องลงรูนี้นะครับผมมุดมุดไป นะครับ เดี๋ยว แป๊บนึงนะทุกคน อึ๊บ เดี๋ยวผมต้องขอกระโดดกลับไปที่เดิมก่อนนะครับผม นะ จากจุดนี้นะครับแล้วกระโดดไปจุดนี้นะครับผมแป๊บนึงนะ หาหลักมั่นๆครับ โอเค นะ อุ้ยถ้าตกลงไปนี่คือไม่ต้องสืบเลยนะสามแล้วถือกล้องถือไฟด้วยนะครับผมนะสามสองอุ้ยอ่ะโหเรียบร้อยครับ นะ น้องๆเยาวชนดูอยู่อย่าเลียนแบบผมนะครับผม นะ นี่ครับเฮ้ย แป๊บหนึ่งทุกคน เหมือนผมเจออะไรบางอย่างอยู่ด้านในครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม ทำอาคมกับหมาหอนครับผม นะ ทำอาคมกับหมาหอนครับทุกท่าน แป๊บหนึ่งครับผมอึ๊บ ทุกคนครับแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยว โอ้ย ทับผ้าละกิ้งกุลุกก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 ุกเลยนะแป๊บนึงนะครับทุกคนสาม สอง หนึ่ง ปั๊บโอ้ย ไปต่อครับผม โอเค ครับ อืม สองโพงเลยครับ สามสอง อึ๊บบ้าโอ้ยเกือบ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 เป๊ะเลย เป๊ะเลยครับเป๊ะเลยเป๊ะเลย ไปต่อครับค่อยๆ jumper ไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ที่แน่ๆถ้ำเบลเลอร์ครับ jumper หรือจะสู้ถ้ำเบลเลอร์ครับทุกคน มีโพงอีกครับ อือหือ โอ้ย ทุกๆคน เหี้ย อืมกลิ่นคาวครับ เหมือนผมได้กลิ่นคาวแล้วครับทุกท่าน กลิ่นคาวเค็มครับผม อุ้ย อืม เสียงเหมือนสัตว์เลื้อยคลานนิดนึงนะครับผม งานเข้าครับทุกคน แย่แล้วครับ ไม่มีทางลงครับผมต้อง jumper ครับ ทุกทุกคนโอ้ยเชี่ยโคตรเฟี้ยว แป๊บนึงครับ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ โอ้ตัวบัลล่ำเลยครับ ทุกคนเหมือน เหมือนผมจะมีปัญหาครับพอเข้าไปแล้ว สัญญาณภาพ สัญญาณไม่เอื้ออำนวยครับทุกคน แต่เมื่อกี้ตัวบัลล่ำเลยครับ กำลังจะ jumper ไปพอดีเลยโอ้โหถ้า jumper ไปนะ สัญญาณก็หมุนด้วยนะครับ อ๋ออ๋อ อ๋อโอ้ดูสภาพผม สัญญาณก็หายด้วยนะครับผมนะแถมตัวเบิ่มเลยครับ เสียงคนวิ่งในถ้ำ เฮ้ย แป๊บนึงครับไอสัตว์เฮ้ยจงอางก็จงอางเหรอวะ คนไม่มีล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม นะ หรือมันไม่ใช่คนแล้วมันเป็นอะไรวะแป๊บนึงครับ jumper
และเมื่อผมได้ทำการไลฟ์สดครับผมทาง Facebook เสร็จ ผมจึงได้ตัดสินใจนะครับผม ทำภารกิจหนึ่งครับ เมื่อผมไปอยู่ณสถานที่แห่งนั้น นั่นก็คือในจุดที่เรียกว่าถ้ำเสือสมิง ผมก็เลยลองทำการปิดไฟทั้งหมดครับ เพื่อบันทึกภาพในมุมมองของ Night Vision อยู่กับความมืดครับผม แล้วก็ จุดเทียนนะครับ แล้วลองทดสอบจิตครับ ด้วยการนั่งสมาธินั่งกรรมฐานดูว่า ผมจะสามารถก้าวข้ามผ่านพ้นมันไปได้หรือไม่ แต่เขาบอกครับว่ามัน มีเรื่องที่เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะครับ
สโตมาสากมยาอสโตมาสากมยาอสโตมาสากมยา
เหมือนเจอโพรงใน รูนี้อีกนะครับผมนะ อึ๊บ ครับ ว่ากันว่านะครับผม ในถ้ำแห่งนี้นะครับอันตรายมากมายไม่ว่าจะเป็นพวกงูจงอางและก็สิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นนะครับผมตอนนี้ผมมองไม่เห็นครับนะ ผมเองก็ต้องมองผ่านกล้องเหมือนกันนะครับผม มีโพรงอีกครับทุกคน โอ้ย ลักษณะแบบโพรงงูเลยครับ อย่างได้เลยครับทุกท่าน โอ้โห ฮัลโหล อืมมีเสียงข้างในครับ ฮัลโหล เรียบร้อยครับ หนึ่งจุดแล้ว ครับผม เจอเสือครับ เจอพานอีกแล้วครับโอ้พานอย่างเยอะเลยครับทุกท่าน อืม แป๊บนึงนะครับ เหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างตรงนี้ครับ อืม ทุกคนครับ มีเสียงตรงนี้จริงๆด้วยครับทุกท่าน แสดงว่าตรงนี้นะครับผม เป็นจุดที่ นะครับผม มนต์ขลังสุดๆเลยครับผม มีซอกไปตรงนั้นได้อีกนะครับผม เดี๋ยวไปได้ลึกมากเลยนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ อืม เฮ้ย ขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับทุกคน อืม เหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างครับ เฮ้ย ทุกทุกคนครับ เหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างครับผม ปิดไฟหมดเลยนะครับนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเอาไฟฉายที่ข้อมือนะครับส่องไปตรงนู้นก่อนนะครับทุกคน เพราะตอนนี้ผมปิดไฟมืดตึ๊บเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองปีนไปดูตรงนู้นนะครับทุกคน นะครับ แต่ต้องปีนจากทางนี้นะครับผม ขึ้นไปนะครับตึ๊ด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 นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อะไรจะรอผมอยู่บ้างนะครับผม ครับ ลองดูครับ เราขึ้นมาแล้วนะครับผม แล้วก็ เต็มไปด้วยโพรง โพรงเล็กโพรงน้อยเต็มไปหมดเลยครับผม ไปต่อครับอึ๊บ ทุกคนครับ เหมือนมีโพรงอีกครับผม อุ้ย ลื่นมากครับ อุ้ย เสียงอะไรก็ไม่รู้ครับ มาจากทุกจุดเลยครับผม ไม่แน่ใจว่ามีตัวอะไรอยู่ข้างในนะครับทุกคน โผล่โผล่โผล่หรือเปล่าครับ
เป็นอีกหนึ่งภารกิจครับผม แล้วก็อีกหนึ่งค่ำคืนครับที่ผมนั้นลืมไม่ลงเลยครับ กับการที่ผมได้มีโอกาส ทดสอบจิตครับผม แล้วก็นั่งสมาธิในสถานที่แห่งนั้นครับผม บรรยากาศมันทำให้ ผมมีความรู้สึกที่ ค่อนข้างที่จะหลากหลายครับ แต่ก็ต้องเก็บเรื่องราวทั้งหมดนะครับผมไว้เป็นความทรงจำชั่วนิจนิรันดร์ครับ ขลังอยู่ที่จิต ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ใจครับ ขอบคุณครับ